大学生陪哥哥参加生日派对，
นักศึกษาหญิงไปงานวันเกิดกับพี่ชาย
却不料刚到现场就被总裁盯上。
แต่ไม่คาดคิดว่าเพิ่งถึงสถานที่ก็ถูกประธานบริษัทมองอยู่
两人仅仅对视了一秒的时间，
ทั้งสองคนสบตากันเพียงแค่หนึ่งวินาที
总裁竟意外发现自己对眼前的女孩产生了强烈的占有。
ประธานบริษัทกลับพบว่าเขามีความรู้สึกอยากครอบครองอย่างรุนแรงต่อสาวตรงหน้า
殊不知他可是患有世间罕见的厌女，
โดยไม่รู้ตัวว่าเขาเป็นโรคเกลียดผู้หญิงที่หาได้ยากในโลก
只要有他出现的地方，
แค่มีเขาอยู่ในที่นั้น จะไม่มีเพศตรงข้ามอยู่ในงานเลย
全场不能出现任何异性，甚至连现场的气味都要清理干净。
แม้แต่กลิ่นในงานก็ต้องทำความสะอาดให้หมด
这时单身三十年的他忍不住上前跟女孩打招呼，
ในขณะนั้นเขาที่โสดมาสามสิบปีไม่สามารถต้านทานได้ เดินเข้าไปทักทายสาว
想要结识人生中的第一位异性。
ต้องการรู้จักเพศตรงข้ามคนแรกในชีวิต
妹妹，
น้องสาว ต่อไป
以后要叫我周从。
ต้องเรียกฉันว่าโจฉง
我不喝酒。
ฉันไม่ดื่มแอลกอฮอล์
妹妹，
น้องสาว
真
น่ารักจริงๆ งั้นเดี๋ยวพี่ชาย
那回头哥哥给你。
จะซื้อขนมให้เธอกิน
见状，哥哥醋意大发，
เมื่อเห็นแบบนั้นพี่ชายก็หึงขึ้นหน้า
先是诋毁女孩的母亲出身低微，随后又诋毁女孩也不是什么白莲花。
เริ่มจากใส่ร้ายแม่ของสาวว่าพื้นเพชรต่ำต้อย จากนั้นก็ใส่ร้ายว่าสาวก็ไม่ใช่คนดีอะไร
听到这些的女孩愤怒的拿起酒杯泼了哥哥一脸，
สาวที่ได้ยินแบบนี้ก็โกรธจัด ยกแก้วเหล้าแล้วสาดใส่พี่ชายเต็มหน้า
接着便伤心的转身离开。
จากนั้นก็หันหลังเดินจากไปอย่างเศร้าใจ
而总裁看着女孩委屈的模样，十分心疼，
ขณะที่ประธานบริษัทมองดูท่าทางน่าสงสารของสาวน้อยรู้สึกเจ็บปวดใจ
于是便跟上去安慰她，并表示为了安全先送她回家。
ดังนั้นจึงตามไปปลอบเธอ และบอกว่าเพื่อความปลอดภัยจะส่งเธอกลับบ้านก่อน บ้านคุณไม่ใช่ทำระเบิดเหรอ
你家不是造地雷的吗？
谁跟你说
ใครบอกคุณ
我家是造地雷的？
บ้านฉันทำระเบิด พี่ชายฉันบอก
我哥说的，他说你家后院埋了好多地雷，
เขาบอกว่า หลังบ้านคุณมีระเบิดฝังอยู่มากมาย ถ้าฉันไม่เชื่อฟัง
我要是不听话的话，
เขาจะโยนฉันเข้าไปให้ระเบิด
就把我丢进去地炸。
你多大了？
คุณอายุเท่าไหร่
成年了没？
โตเป็นผู้ใหญ่หรือยัง โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
成年了，
เกิดอะไรขึ้น
怎么了？
งั้นเหรอ
那谈过恋爱没？
เคยมีความรักไหม ปัด
没谈。
ไม่เคยมี
那和哥哥
งั้นกับพี่ชาย
谈的恋爱
มีความรักสักช่วงหนึ่ง ชาพูดเป็นยังไงบ้าง
怎么样？
女孩见状惊恐不已，
สาวน้อยเห็นดังนั้นตกใจไม่แพ้กัน เพราะว่าประธานบริษัทมีโรคเกลียดผู้หญิงเป็นที่รู้กันดี
因为总裁有厌女正是人尽皆知的事情。然而这时总裁却表示自己只是觉得女孩年纪小，
อย่างไรก็ตามในขณะนี้ประธานบริษัทกลับบอกว่า แค่รู้สึกว่าสาวน้อยยังเด็กมาก
想把女孩带回家当童养媳。
อยากพาสาวน้อยกลับบ้านเป็นภรรยาเด็กที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็ก
不给你养。
ไม่ให้เธอเลี้ยง
帮你
ช่วยเธอ
治好厌男症，
รักษาโรคเกลียดผู้ชาย เรา
互惠互利，
วินวิน
如何？
อย่างไร แม่ฉันบอกว่า
我妈说了，一个一个坑。
คนเราต้องคู่กันเหมือนหัวผักกาดกับหลุม หัวผักกาด
虽然我这个萝卜很好，
ถึงแม้ว่าหัวผักกาดของฉันจะดีมากแต่เธอ
但你并不是我要的。
คงไม่ใช่หลุมที่ฉันต้องการ
啊，
อ่า
你还怕我
เธอยังกลัวฉันอยู่เหรอ
亏待了你这个萝卜？
ทำให้เธอหัวผักกาดนี้ไม่ดี
嗯，
ฉันจะพยายามเอาชนะความกลัวผู้ชาย
我会努力克服困难的，我会找到男朋友，听妈妈的话。
ฉันจะหาคู่ชาย ฟังคำแม่
你碰朋友妹妹，
เธอไปจีบของเพื่อนเธอ เธอไม่รู้สึกอายเลยเหรอ
你老脸都红了吗？
หน้าชารา
哥哥再见。
ลาก่อนพี่ชาย
徐强，
สวีจีเชี่ยว เธอหยุดอยู่ตรงนั้น
你站住！我跟你哥打过招呼了。
ฉันได้ทักทายพี่ชายเธอแล้ว ให้โจฉงส่งเธอกลับบ้าน พ่อฉันและแม่เธอจะไม่กลับคืนนี้ ฉันจะอยู่ทั้งคืน ถ้าเธอกลัวก็ไปนอนกับป้าเถอะ
我不怕。
ฉันไม่กลัว เธอรักหรือกลัว
这个爹我也当够了。
พ่อคนนี้ฉันก็เบื่อแล้ว เธอเป็นพ่ออะไร
你算什么爹？我宁可要周聪哥哥这样的爹，不要这样的爹了。
ฉันยอมเลือกโจฉงพี่ชาย พ่อแบบนี้ ก็ไม่เอาพ่อแบบเธอ ตัน อาชิ
不想谈恋爱，
ไม่อยากมีความรัก
想要
อยากได้
爹。
พ่อ
<laughs> 对不起，
ขอโทษนะ
我忘了你还在这。
ฉันลืมไปว่าคุณยังอยู่ที่นี่ จริงๆแล้วฉันก็ไม่ได้
我其实也没有那么想要你这个
อยากได้คุณแบบนี้
这
แบบนี้
爹。
พ่อ
好了，
โอเค
这下你不行。
ตอนนี้คุ้นเคยกับฉันแล้ว ฉันจะไปคุ้นเคยกับคุณทำไม
我干嘛跟你？
嗯，没见过这么可爱。
ไม่เคยเห็นอะไรน่ารักแบบนี้ น้องสาว ฉันยังไม่เคยเห็น
我还没见过你这么厚脸皮的。
คุณหน้าหนาแบบนี้ แล้วพี่ชายล่ะ
好了，
โอเค
不开玩笑了，
ไม่ล้อเล่นแล้ว
和你说一件正事。
มีเรื่องสำคัญจะบอกคุณ สัปดาห์หน้าคือวันเกิดของฉัน
下周
ชานมไข่มุกสด
你让季怀洛带着你
ให้จี้หวยลั่วพาคุณไป
来我这。
มาที่นี่ ได้ไหม
我我那天有事儿，
ฉัน วันนั้นฉันมีธุระ
我去周老爷家的二姑娘家的小儿子的
ที่บ้านของลุงเจ็ด ลูกชายของลูกสาวคนที่สอง
狗
สุนัข
要生小狗仔，
จะมีลูกสุนัข ฉันต้องไปงานเลี้ยงวันครบเดือน
我要去参加满月酒，没空。
ไม่มีเวลา
你快开车吧，
คุณรีบขับรถเถอะ ฉัน
再不开车我报警了。
ถ้ายังไม่ขับรถฉันจะโทรแจ้งตำรวจ สี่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  ขอบคุณ ขอบคุณพี่ชายที่ส่งฉันกลับบ้าน อืม ฉันไปแล้ว น้องสาวที่รัก เรื่องที่ฉันบอกคุณ คุณจำได้ไหม
下周让季
สัปดาห์หน้าจะให้จี้หวยลั่ว พามาที่นี่
你跟季文说
เธอไปบอกจี้หวยลั่วสิ เกี่ยวอะไรกับฉัน
关我。
ชัดเจนว่าเกลียดผู้หญิง ทำไม อยากจะคบกับเธอ
焦っちゃダメですよ。焦っちゃダメですよ。
เฮ้ จี้หวยลั่ว อืม
大金婚。
เงินก้อนใหญ่เป็นของเธอ น้องสาวของเธอ เป็นของฉัน อะไรนะ สัปดาห์หน้าคือวันเกิดฉัน เธอนำสวีจีเชี่ยว มาที่นี่ให้ฉัน เฮ้ เฮ้ สถานการณ์ คน ทำไมถึงดื่มมากขนาดนี้อีก คุณรู้แล้ว จะโกรธแล้วนะ อย่าพูดถึงเขากับฉัน เขามีแค่สองคนนั้นในสายตา เมื่อไหร่เขาจะสนใจฉัน แต่ก็ไม่น่าจะนอนอยู่ที่นี่นะ ฉันรู้สึกไม่ดีฉันต้องนอน อย่ามายุ่งกับฉัน นี่จะทำยังไงดี คุณผู้หญิง คุณชายพูดเรื่องเหลวไหล อย่าคิดมากนะ ไม่มีอะไร ฉันไม่อยากมีเรื่องกับคนเมา หึ ดื่มจนตายไปเลย สมควรแล้ว อะ เธอทำอะไร เธอทำให้ฉันตกใจ สวีจีเชี่ยว ฉันอยากเลี้ยงสุนัข เธอก็เลี้ยงสิ นี่คือบ้านของฉัน ท่าทีแบบไหนนี่ ใช่เป็นบ้านของเธอ คุณอยากเลี้ยงอะไรเลี้ยงไปเถอะ มันเกี่ยวอะไรกับฉัน ฉัน คุณ โรคหอบหืดกำเริบ อย่าโทษฉันนะ ไม่ต้องเตือนฉันก็ได้ อีกไม่นานก็จะเปิดเทอมแล้ว ฉันจะไป สุนัขทองของบ้านโจโฉง โกลเด้นรีซีเวอร์พันธุ์แท้ มันฉลาดจริงๆ เสียดายบางคนจริงๆ หอบหืดแต่กำเนิด เลี้ยงสัตว์ไม่ได้เลย คุณว่ามันเสียดายไหม สุนัขทอง เราวิ่งสองรอบ มา น่ารักจริงๆ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ นี่ สุนัขตัวนี้มาจากไหน จี้หวยลั่ว คุณมาให้ฉันหน่อย เสร็จแล้ว น้องสาวคุณเป็นโรคหอบหืด ฉันเคยบอกแล้วใช่ไหม แล้วมันเป็นยังไง เธอเป็นโรคเบื่ออาหาร ฉันกินข้าวไม่ได้เลยใช่ไหม ลุงจี้ พูดดีๆหน่อย อย่าด่าเด็กทันทีที่เปิดปาก อีกอย่าง หวยลั่ว เขาก็ไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ต้องการให้คุณมายุ่ง คุณทำเป็นอะไร ลูกสาวที่ป่วยของคุณ ไม่ใช่ลูกของบ้านจี้เรา เราจิ ผู้ถาม ทำ ทำ ฉันจะย้ายออกไป ฉันจะทำให้คุณสามคนมีความสุข ชีวิตที่มีความสุข คุณหยุดอยู่ตรงนั้น พี่ชาย ใครคือพี่ของคุณ แม่ของฉันมีลูกแค่คนเดียว สวีจีเชี่ยว อย่ากลัว มีแม่อยู่ที่นี่ ฉันไม่กลัว ลุง คุณใส่ร้ายพี่จี้หวยลั่ว เขาถามฉันแล้ว ฉันเห็นด้วย เขาแค่ต้องการกบฏ ให้เขาไปเถอะ หยุดบัตรเครดิตของเขา รู้แล้วว่าจะกลับมา ลุงจี้ อย่ากลัว นี่ไม่ใช่ความผิดของคุณ มันฝรั่งทอดพูดเรื่องภาพ จี้หวยลั่ว คุณไปไหนมา ไม่ได้กลับมาเป็นเวลาสามวัน ยังบล็อกฉันอีก พี่ พี่โจฉง ทำไมเป็นคุณล่ะ ทำไมจะเป็นฉันไม่ได้ หลังจากพี่ของคุณไปแล้วตระกูลจี้มีคุณเป็นผู้สืบทอดคนเดียว
你哥走了以后啊，季家就你来
ต่อไปนี้ทรัพย์สินทั้งหมดจะเป็นของคุณ
以后所有的财产都是你。
ทำไม คุณยังมองอยู่
你还看着不太高兴。
ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีความสุขนะ ไปเถอะใช่ ฉันไม่อยากเห็นคุณ อารมณ์ร้อนขนาดนี้ หรือจะพูดว่า แค่กับฉันเท่านั้น ฉันอารมณ์ไม่ดี คุณอย่ามารบกวนฉัน อืม งั้น
那
นา ฉันจะพาเธอไปหาพี่ชายของเธอ เป็นยังไงบ้าง เธอรู้ไหมว่าเขาอยู่ที่ไหน
当然，
แน่นอน เขาคือพี่ชายของฉัน
他是我兄弟。
ฉันรู้แน่นอนว่าเขาอยู่ที่ไหน ขอบคุณพี่โจฉง ความกรุณาของคุณ ไม่รู้จะตอบแทนยังไง ก็แค่ขอบคุณปากเปล่า พูดมากหน่อย
加个好友。
เพิ่มเพื่อนสักคน เพิ่มเพื่อน ไม่เพิ่มก็ได้ เพิ่มเพิ่ม เพิ่มเถอะ เพิ่ม สนุกดี นี่ก็ดูดีอยู่ คุณเกิด ฉันยังไม่เกิด ฉันเกิดคุณก็แก่แล้ว อย่าดูเลย ฉันเกลียดที่คุณเกิดช้า คุณเกลียดที่ฉันเกิดเร็ว อย่าดูเลย ไม่คิดมาก่อน น้องสาวที่รัก รักฉันขนาดนี้ ปากเสียจริงๆ ใช้น้ำยาล้างห้องน้ำล้างไปเถอะ สถานการณ์ชา
要是换别人踩我，
ถ้าเป็นคนอื่นเหยียบฉัน
我早就让他
ฉันคงให้เขาเลียรองเท้าของฉันไปแล้ว ฉันไม่ได้ตั้งใจ
开个玩笑的。
แค่ล้อเล่น ฉันน้องสาวที่รัก มีสิทธิพิเศษ
走。
ฉันจะพาเธอไปหาจี้หวยลั่ว นี่ที่ไหน ฐานลับของเรา ไปเถอะ มาเถอะ มาอีกครั้ง เร็วหน่อย จี้หวยลั่ว นี่ผ่านมาเป็นวันแล้ว ทำไมอารมณ์ของเธอยังรุนแรงอยู่ ถ้าฉันพูดให้พ่อเธอขอโทษก็พอ ไปให้พ้นจากฉันเลย ฉันไม่เล่นตามนี้หรอก เร็วหน่อย พี่ชาย สวีจีเชี่ยว ผู้เริ่มต้นเรื่องนี้ในที่สุดก็มาถึง น้องสาวรีบเข้ามาเถอะ เรากำลังฝึกดาบกันอยู่ ขว้างดาบไปให้ไกลหน่อย อย่าให้เจ็บน้องสาวนะ เธอนำเธอมาทำไม ถ้าเธอโกรธจริงๆ จัดการเธอให้เรียบร้อย ถือว่าฉันเป็นคนรับผิดชอบ พาเธอไปจากที่นี่ เร็วหน่อย ฉันไม่กลับ พ่อเธอ ลุงของฉัน พวกเขาทุกคนเป็นห่วงเธอ ฉันจะกลับคนเดียว กลัว นั่นไม่ดีเหรอ ทำให้ครอบครัวของเธอสามคนสมบูรณ์ ดีมาก พี่ชาย ฉันรู้ว่าฉันผิด ขอโทษนะ เป็นฉันที่ไม่ได้พูดให้พวกเขาเข้าใจ ทำให้เธอไม่แยกแยะ โดนด่าแล้ว ฉันขอโทษเธอ ดีไหม พี่ชาย ขอโทษ ฉันไม่ควรปรากฏตัวในชีวิตเธอ ฉันไม่ควรทำให้คุณรู้สึก ถูกทอดทิ้ง ฉันจะย้ายไปอยู่ที่โรงเรียนโดยเร็ว หลังจากนี้จะไม่กลับบ้านจี้อีก หุบปาก ใครพูดว่าไม่ให้คุณกลับบ้านจี้ สวีจีเชี่ยว คุณคิดจะทำร้ายฉันอีกหรือเปล่า บ้านจี้ ฉันอยากกลับก็กลับ อยากไปก็ไป ไม่จำเป็น กลับไปเถอะเพราะเห็นแก่คุณ งั้นคุณ ตกลงว่าจะกลับบ้านกับฉันแล้ว อืม หัวเราะอะไรอยู่ ฉันพูดไปหมดแล้ว ครั้งนี้มันไม่ใช่ปัญหาของฉันเลย เชื่อหรือไม่ เชื่อแล้วหรือยัง เชื่อเชื่อเชื่อ นั่นไม่ใช่ทั้งหมดที่เป็นความดีของเม่ยเป่าเหรอ ยังเป็นความดีของเม่ยเป่า สวีจีเชี่ยว ก็แค่พ่อฉันที่มีอารมณ์เสีย คุณไม่กลัวแม่คุณตามพ่อฉันเหรอ ถูกตี คุณพูดแบบนี้ ฉันก็ยังค่อนข้างกังวล
挺担心。
สถานการณ์ รอน ใช่ไหม ในที่สุดก็เห็นด้วยกับสิ่งที่ฉันพูด ที่แท้สิ่งที่คุณต้องการ คือมีคนอยู่กับคุณ พูดเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับพ่อคุณ อะไรคือการด่าพ่อฉัน นี่คือการพูดความจริง สวีจีเชี่ยว คุณรู้ไหม แค่สุนัขสามตัวนี้ ทุกครั้งที่ฉันทะเลาะกับพ่อ พวกเขาไม่สนใจฉันเลย หนึ่งคนทำให้ฉันต้องคิดทบทวน อีกคนหนึ่งดุด่าฉัน ไม่มีใครอยู่ข้างฉัน ยืนอยู่ในแนวเดียวกัน นั่นอาจจะเป็นเพราะพวกเขาไม่อยากเห็นคุณดีใช่ไหม ฉันก็พูดแล้ว ทำไมถึงพูดแต่เรื่องที่ฉันไม่อยากฟัง ที่แท้ก็ใช้โอกาสที่ฉันป่วยทำร้ายฉัน มาที่สวีจีเชี่ยว พอดี มาพูดคุยกัน คุณคิดอย่างไรกับพี่ชายสามคนนี้ ไม่ดีใช่ไหม ฉันก็ไม่เข้าใจพวกเขา พูด พี่ชายจะสนับสนุนคุณ ชาโจ ไม่เข้าใจพวกเขา คุณยังไม่เข้าใจฉันเหรอ มีเหตุผล ตอบสนองเร็ว แค่เห็นก็รู้ว่าเป็นความผิดของฉัน นี่ฟังดูไม่เหมือนชมฉันเลย กระตือรือร้นกับเพื่อน รักบ้านรักเมือง เพิ่งจะมีท่าทางสนใจเรื่องราว ที่เชิญฉันเข้าไปในบ้าน ทำไมฉันถึงรู้สึกเหมือนโดนด่า แต่กลับรู้สึกไม่มีแรงที่จะตอบโต้ คุณอยู่ข้างใน เป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุด คุณคิดว่าตัวเองเป็นคนเหรอ คุณกล้าจริงๆ แต่คุณพูดแบบนี้ฉันชอบฟังที่สุด โจฉง เป็นคนธรรมดาเถอะ คุณโกรธเรื่องอะไรเหรอ คุณไม่ใช่ให้เธอประเมินคุณเหรอ เธอประเมินได้ คุณไม่สามารถ เมื่อกี้เราสองคนเหมือนโดนด่า เมื่อเทียบกับโจฉง เราก็เหมือนโดนชมไปแล้ว ก็ถือว่าดีอยู่ ฉันคิดว่าในใจคุณ ฉันยังไม่เท่ากับสัตว์เลย ก็ไม่จำเป็นต้องพูดความจริงแบบนี้ งั้นดูเหมือนว่าฉันยังพอได้ พยายามอีกนิด อ้าวพอแล้วพอแล้ว สวีจีเชี่ยวรีบกลับไปแล้ว เอายาแปะที่ไม่ดีนี้ออกไปจากฉัน แล้วพี่ล่ะ
那哥哥你呢？
พี่ชายฉัน ยังอยากได้อยู่ งั้นฉันขอพาน้องสาวไปก่อน รับรองว่าจะส่งถึงบ้านอย่างปลอดภัย โจฉง จริงๆวันนี้ คุณไม่ต้องพยายามทำให้เขาชอบ เขาก็จะกลับไปเอง ฉันไม่ได้ทำให้เขาชอบ ฉันแค่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของเขา ฉันเคยไปที่ครอบครัวใหม่ของพ่อ เห็นเขาดีกับเด็กอีกคนมากกว่ากับฉัน ฉันเห็นดอกไม้ในกระถาง ฉันจะระมัดระวังอย่างมาก ฝ่า ฉันไม่อยากให้เพราะฉันทำให้จี้หวยลั่ว กลายเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นฉัน ที่บ้านของพ่อเธอ เธอต้องอดทน ที่บ้านของแม่เธอ เธอยังอดทนอยู่ สวีจีเชี่ยว สิ่งที่เธอแสดงออกมานั้นสดใส เพื่อปกปิดความขาดแคลนในใจหรือเปล่า
谢谢
ขอบคุณพี่โจฉง ฉันนั่งรถบัสกลับไปก็พอ เธอไม่ต้องส่งฉัน ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่ง จะถูกเด็กสาวคนหนึ่ง ถือเป็นภัยพิบัติ หนาวกลับ
您好，您拨叫的用户暂时无法接通，请您稍后再拨。 Sorry, the subscriber you dialed cannot be connected for the moment.
ทำไมยังไม่กลับมา คงไม่มีอันตรายอะไรใช่ไหม ฉันเห็นดอกไม้ในกระถาง ฉันจะระมัดระวังอย่างมาก ฉันไม่อยากให้เพราะฉันทำให้จี้หวยลั่ว กลายเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นฉัน ช่วยตรวจสอบรถบัสสาย ยี่สิบห้า ให้ฉัน กล้องวงจรปิดที่แต่ละป้าย ดับเบิลยู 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 ชีวิต สองห้าเจ็ดเก้าเก้า สวีจีเชียว สถานการณ์ชา เธอไม่กลับบ้านกับฉัน ฉันจะทำให้ขอเธอหักเชื่อไหมอะฉันจะกลับไปเมื่อเล่นเสร็จแล้ว คุณอยากเล่นไหม ได้เลย แต่คุณห้ามหลุดมือจากฉัน เข้าใจ โอ้ยฉันโตแล้วนะ ฉันไม่ใช่เด็กแล้ว พฤติกรรมของคุณนี่ มันแตกต่างจากเด็กเก้าขวบยังไง กลับบ้านกับฉัน ฉันไม่เอา ฉันจัดกระเป๋าเสร็จแล้ว ฉันถือกระเป๋าแล้วก็สามารถไปได้
To see what comes along when you choose me, and you didn't hide away.
อยากเล่นอะไร ฉันจะไปกับคุณ ไม่เอาฉันอยากเล่นคนเดียว ชอบอันไหนบอกฉันได้เลย ฉันเอา อันนี้สีเหลือง ดูคุณเล่น กับอันนั้นสีขาว แล้วถ้า ฉันจับได้ล่ะ จับได้แล้วค่อยว่ากัน งั้นคุณต้องตอบรับคำขอของฉัน ไม่มีอย่างอื่น ถ้าจับได้ ก็ต้องกลับบ้านกับฉันอย่างว่าง่าย ถือว่าคุณเก่ง บิน เครื่องนี้มีบั๊กกรงเล็บนี้อ่อนเหมือนไก่ นั่นเพราะคุณโง่เกินไปนะ มองให้ชัดก่อนจะลงกรงเล็บนะ ดวงตาของฉัน มันคือไม้บรรทัด ของคุณมันแค่ของปลอมใช่ไหม ไม่ได้ ฉันต้องช่วยคุณจับออกมา แลกเปลี่ยนตุ๊กตา โจฉงพี่ชาย ถ้าคุณไม่จับตุ๊กตานี้ เราก็ถึงบ้านกันแล้ว หุบปาก ฉันต้องจับสองคนนี้ให้ได้ จับให้คุณอะช่างเถอะ กลับบ้านเถอะ ไม่ได้ ถ้าไม่จับสองคนนี้ให้ได้ ฉันจะไม่กลับไป ใครคือบรรพบุรุษของใครกัน ฉันต้องการร้องเรียนเจ้าของร้านนี้ คุณไม่สามารถโทษคนอื่นได้ถ้าคุณทำอาหารไม่อร่อย ขออีกหนึ่งร้อยเหรียญ ฉันต้องสามารถจับคุณกลับไปได้อะกลับไปเถอะ ถ้าไม่กลับไปจี้หวยลั่วจะฟ้องแล้วนะ กลับบ้านเถอะ ขอร้องเถอะพี่ชาย ฉันจะไม่เล่นอีกแล้ว ดีไหม ฉันจะไม่เล่นอีกแล้วได้ไหม เหลือ จริงๆ ไม่กวนแล้ว งั้นต่อไป ยังกล้าหรือเปล่า ช่างเถอะคุณก็จับเถอะ คุณน่ะ ต่อไปให้ดีกับพี่ชายหน่อย พี่ชายยอมทุกอย่างให้คุณ ได้ไหม งั้นคุณก็โทรแจ้งตำรวจเถอะ ช่างเถอะ กลับบ้าน ขอบคุณพี่โจฉงที่ส่งฉันกลับบ้าน นั่น พูดอะไรที่ฟังดูดีๆหน่อย ถึงคุณจะ
虽然
ทักษะยังไม่ดี
派
ตายังเล็งไม่แม่น
眼睛还瞄不准，
ยังข่มขู่คนอื่นอยู่
还威胁人。
ยัง ยังมีความใจแคบอยู่บ้าง แต่ฉันเชื่อว่า
哦，但是我相信，在
ใน
生长的国旗下，
เติบโตใต้ธงชาติ
沐浴在
อาบไล้ในสายลมฤดูใบไม้ผลิ โจฉงพี่ชาย
这层哥哥一定
ต้องเป็น
最
คนที่ซื่อสัตย์ที่สุด คนที่กล้าหาญที่สุด
最争气，
คนที่มีความมุ่งมั่นที่สุด
最
ที่สุด
啊！
สวีจีเชี่ยว มาคบกับฉันเถอะ ฉันผิดตรงไหนกันแน่
就
ก็
就
ชอบแค่
喜欢，
ชอบ ไม่ชอบ
哎呀，不喜欢，不喜欢，不喜欢你
ไม่ชอบคนแบบคุณ
社会。
คนในสังคม ฉัน คนในสังคม คุณเก่งจริงๆ คุณโกรธแล้วเหรอ คนในสังคมแบบฉัน โดยเฉพาะ ตีเด็ก
嗯，嗯，
นี่อะไร ยี่สิบบาท
二十块钱车费。
ค่าโดยสาร ใช่ใช่แอล พูด พี่ชาย คุณกลับมาแล้ว ทำไมกลับมาช้าแบบนี้ ไปเที่ยวกับใครมา คุณทำไม ไม่คิดถึงโจฉงพี่ชายเลย อาจจะไปเล่นกับเขาก็ได้ เชอะ เขายังไม่สนใจคุณเลย บอกคุณนะ เขาพาคุณไปเที่ยว นั่นก็เพราะเห็นแก่หน้าฉัน จะดูแลเธอได้แค่สองครั้ง จะบอกความลับอีกอย่าง อะไร เขาเกลียดผู้หญิงที่เป็นชู้ กับลูกของผู้หญิงที่เป็นชู้ เธอลองพิจารณาตำแหน่งของตัวเองดู จี้หวยลั่ว เธอพูดถึงใคร แม่ของฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่เป็นชู้ สวีจีเชี่ยว เธออย่าคิดฝันถึงสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเอง สิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเอง หรืออาจจะเป็นคน โจฉงสนใจเธอ เหมือนกับการดูแลสัตว์เลี้ยง ความสนใจนั้นเกิดขึ้น มาที่นี่แล้วแกล้งเธอสักหน่อย ปรับอารมณ์สักหน่อย แค่ชีวิตที่น่าเบื่อ เธออย่าทำตัวไร้ยางอาย ไปยุ่งกับพวกเศรษฐีที่ร่ำรวย เธอวางใจได้ ฉันจะไม่เอาแม้แต่บาทเดียวจากบ้านเธอ คนในวงการของเธอ ฉันจะไม่แตะต้องแม้แต่ครั้งเดียว จี้หวยลั่ว แม่ของฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่เป็นชู้เธอห้ามพูด พูดมาเถอะ เธอลองร้องให้ดูสิ เธอ เธออย่าทำตาม แม่ของเธอทำตัวน่าสงสารเพื่อดึงดูดพ่อของฉัน เธอทำให้คนรู้สึกขยะแขยง เธอ เธอกล้าตีฉันไหม เธอคิดว่าพ่อเธอเป็นของอร่อยอะไรเหรอ ทั้งขี้เหร่และแก่ และยังมีลูกแบบเธอ ลูกชายที่น่ารังเกียจแบบนี้ ถ้าไม่ใช่พ่อเธอที่ตามแม่ฉันตลอด สุนัขใต้กระโปรงแม่ฉันยังไม่เท่าเขาเลย เธอ เธอพูดอะไรนะ เธอมีเวลามาจับผิดฉันเหรอ เธอควรอธิษฐานดีกว่า พ่อเธอกับแม่ฉันจะไม่มีลูกคนที่สอง ถ้าหากมี ก็เป็นลูกของตระกูลจี้ ถึงตอนนั้นพ่อเธอจะไม่ต้องการเธอแล้ว แม่เธอก็จะไม่ต้องการเธอด้วย ฉันโตแล้ว ฉันไม่ต้องการและไม่กลัว ฉันก็โตแล้วเหมือนกัน เธอทำตัวเด็กๆเหมือนคนโง่ทุกวัน เธอ ใครกันที่เด็ก ไปยุ่งกับคนแบบโจฉง ไม่ฟังคำผู้ใหญ่ จะเสียเปรียบอยู่ตรงหน้าเธอ รอเถอะเธอ แม่ เชี่ยวเชี่ยว แม่ ฉันหางานพาร์ทไทม์ที่ร้านชานมข้างมหาวิทยาลัย คิดเงินตามชั่วโมง เชี่ยวเชี่ยว เธอขาดเงินใช่ไหม งั้นแม่จะให้เธอทุกเดือน เพิ่มให้อีกหน่อย ไม่ต้องให้เธอไปหาเอง แม่ นั่งลงเถอะ โอ้แม่ สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การหาเงิน ฉันต้องการความเป็นอิสระ ต้องการการเข้าสังคม ฉันก็ไม่สามารถอยู่ที่บ้านทุกวันได้หรอกนะ เชี่ยวเชี่ยว แม่รู้ แต่เธอยังต้องพาฉันไป ไปที่ร้านเพื่อดูหน่อย หลังจากคุยกับเจ้าของร้าน เพื่อให้แน่ใจว่าคุณปลอดภัย แม่สบายใจ แม่แค่เป็นห่วงเธอ
好，
ดี
好，我
เดี๋ยวฉันจะส่งตำแหน่งให้เธอ